ดีที่พาชมไปเปิดตำนานความศักดิ์สิทธิ์นะคะของหลวงพ่อดำแห่งวัดหนองเพียรนะคะที่ล่าสุดเนี่ยรองนายกอบต.หนองผักนากที่จังหวัดสุพรรณบุรีถึงขั้นนำวิทยุของหลวงพ่อดำที่ผ่านการถวายแก้บนมาแล้วเนี่ยไปเปิดให้เผือกนะที่ปลูกในไร่เนี่ยได้ฟังว่าแต่จะเป็นเพราะอะไรต้องตามไปหาคำตอบให้ถึงที่กัน มาแล้วเห็นไหมคะคุณผู้ชมนี่ เห็นไหมคะคุณผู้ชมเสียงแว่วๆนี่คือเสียงเพลงเนาะที่เราได้ยินเมื่อสักครู่เนี่ยมาจากวิทยุทรานซิสเตอร์มงคลค่ะที่ลงอักขระแล้วก็เจิมโดยหลวงพ่อวิชัยใจดีเจ้าอาวาสวัดหนองเพียรอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีมอบให้กับสิบตำรวจเอกทศพลยิ้มยวนหรือที่ชาวบ้านรู้จักกันว่าจ่าดมนี่แหละจ่าดมนะคะดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกอบต.หนองผักนากอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อนำมาเปิดให้กับต้นเผือกคุณผู้ชมเอาเพลงมาเปิดให้ต้นเผือกที่ปลูกไว้ในไร่เนี่ยฟัง โดยจ่าดมเนี่ยมีความเชื่อว่าถ้าใครนำวิทยุแก้บนหลวงพ่อดำไปเปิดให้พืชผักที่ปลูกไว้ฟังเนี่ยจะทำให้พืชผักที่ปลูกไว้เนี่ยเจริญเติบโตงอกงามอย่างดีเลย โดยเราก็ได้รับการการันตีว่าความเชื่อนี้ได้ผลจริงจากจ่าดมนะคะที่เล่าว่าตัวเองเนี่ยก็ทำธุรกิจมาแล้วหลายอย่างนะคะคุณผู้ชมเขาทั้งขายของชำทำธุรกิจรถเกี่ยวข้าวทำไร่เผือกหอมแบบนี้แล้วก็ในช่วงโควิดระบาดเนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบด้านเศรษฐกิจนะทำให้ตอนนั้นเนี่ยกดดันแล้วก็เครียดมากๆเลยก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่าลองนำวิทยุของหลวงพ่อดำเนี่ยมาเปิดที่ร้านขายของชำเลยแล้วก็เอามาเปิดให้เผือกที่ปลูกในไร่ฟัง พร้อมนำธงผ้ายันกันภัยหลวงพ่อดำเนี่ยไปปักในแปลงไร่เผือกปรากฏว่า เผือกที่ปลูกไว้ในไร่บนเนื้อที่นี่แหละแปดไร่ด้วยกันนะเจริญเติบโตเร็วกว่าแปลงอื่นๆอีกคุณผู้ชมคือคนอื่นๆเกษตรกรเขาก็ ปลูกเผือกกันนั่นแหละคุณผู้ชมแต่ว่าจ่าดมยืนยันว่าเนี่ย เผือกในไร่ของตัวเองเนี่ยเจริญเติบโตดีกว่าของคนอื่นๆแถมยังไม่มีแมลงมารบกวนอีกด้วยส่วนร้านค้านะคะโดยเฉพาะร้านขายของชำที่เป็นของจ่าดมเนี่ยก็มีลูกค้ามาอุดหนุนที่ร้านไม่ขาดสายแล้วก็มีธุรกิจเกี่ยวข้าวด้วยใช่ไหมคะของจ่าดมเนี่ยก็บอกว่ามีลูกค้ามาเรียกใช้บริการมากขึ้นเรียกได้ว่าไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยก็เฮงไปหมดทุกอย่างเลย แล้วก็ล่าสุดนะคะเขาก็ได้นำกล้าเผือกที่จะปลูกในรุ่นต่อๆไปเนี่ยมาถวายแด่หลวงพ่อวิชัยได้เจิมต้นกล้าพันธุ์ค่ะแล้วก็ปะพรมน้ำมนต์นะคะพร้อมกับนำขนมเผือกน้ำกะทิเนี่ยมาถวายเพื่อเป็นการแก้บนด้วย อ่ะทีนี้คุณผู้ชมคะชวนคุณผู้ชมมาฟังที่มาของการถวายวิทยุหลวงพ่อดำกันสักหน่อยคือชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าคนแถวนี้เนี่ยมีความเชื่อว่าหลวงพ่อดำเนี่ยชอบเสียงดังอึกทึกครึกโครมไม่เงียบเหงาโดยก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีชาวบ้านบางคนนะที่ญาติพี่น้องเขาก็เจ็บป่วยเนาะก็มาบนกับหลวงพ่อดำปรากฏว่าญาติคนนั้นเนี่ยหายจากอาการเจ็บป่วยจริงก็ได้นำวิทยุมาแก้บน ก็กลายเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมานะคะว่าหากมาขอพรแล้วเนี่ยก็จะสำลิดผลแล้วก็จะนำวิทยุทรานซิสเตอร์เนี่ยมาแก้บนหลวงพ่อดำแล้วก็มักจะมีชาวบ้านเนี่ยมาขอวิทยุทรานซิสเตอร์เอาไปเปิด ให้พืชผักที่ปลูกในแปลงเนี่ยรวมไปถึงสัตว์ที่เลี้ยงไว้ได้ฟังด้วยนะคะตามความเชื่อที่ว่าจะช่วยให้พืชผักที่ปลูกเนี่ยเจริญเติบโตดีผลผลิตดกดีแล้วก็ขายได้ราคาอีกต่างหากนะคะรวมไปถึงสัตว์ด้วยก็ขายได้ราคาดีด้วยนี่ต้องเน้นย้ำแบบนี้นะคะว่านี่เป็นความเชื่อของคนในพื้นที่นะคะที่บอกเล่าสืบต่อกันมาค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ